ภารกิจสำคัญนะครับซึ่งทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานกตร.นะครับวันนี้เดินทางมามอบนโยบายให้แก่ผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเน้นย้ำพิทักษ์ปกป้องสถาบันสร้างกลไกรับมือกับอาชญากรรมทุกรูปแบบด้วยครับ คุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้การต้อนรับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.นั่นเองครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาซึ่งช่วงเวลาที่คุณอนุทินเดินทางมาถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝนตกหนักพอสมควรนี่นะครับแล้วก็เดินเข้ามาด้านในของอาคารแล้วก็มีบิ๊กต่ายของเราให้การต้อนรับนะครับในโอกาสเดินทางมามอบนโยบายการปฏิบัติราชการให้แก่ข้าราชการตำรวจที่ร่วมโครงการสัมมนาผู้บริหารระดับผู้บัญชาการหรือเทียบเท่าและผู้บังคับการหรือเทียบเท่าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 โดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจเรตำรวจแห่งชาติผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจระดับผู้บัญชาการหรือเทียบเท่าจำนวน 44 นายและผู้บังคับการหรือเทียบเท่าจำนวน 294 นายรวมทั้งสิ้น 338 นายร่วมให้การต้อนรับและรับฟังนโยบายณห้องแจ้งยอดสุขชั้น 3 อาคารศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าภารกิจหลักที่สำคัญอย่างยิ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นก็คือต้องเทิดทูนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพนอกจากนี้รัฐบาลให้ความสำคัญนั่นก็คือการดูแลทรัพยากรบุคคลให้ได้รับความเป็นธรรมและการดูแลสุขภาพจิตของข้าราชการตำรวจทุกนายเนื่องจากสิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานที่จะทำให้ข้าราชการตำรวจมีความพร้อมในการดูแลประชาชนและเน้นย้ำเรื่องการอัปเดตหรืออัปเกรดวิธีการทำงานเทคโนโลยีใหม่ๆให้เท่าทันให้มีความพร้อมในการรับมือกับอาชญากรรมรูปแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมทั้งควรปรับระบบระเบียบให้มีความคล่องตัวรวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้นเนื่องจากเป็นปัจจัยสำคัญในความสำเร็จในการปราบปรามอาชญากรรมนั่นเองครับ โดยในห้วงระยะเวลา 4 เดือนต่อจากนี้ก็ขอให้ยกระดับการจัดการปัญหายาเสพติดการพนันออนไลน์อาชญากรรมข้ามชาติการหลอกลวงพี่น้องประชาชนและอาชญากรรมทางเทคโนโลยีภัยไซเบอร์ในรูปแบบต่างๆซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนในวงกว้างและเป็นผลลบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย โดยให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสร้างกลไกในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทุกประเภท เพื่อเป็นรูปแบบในการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งรัฐบาลพร้อมสนับสนุนสำนักงานตำรวจแห่งชาติในทุกด้าน โดยเฉพาะการเพิ่มขีดความสามารถด้านเทคโนโลยี เพื่อนำมาใช้แก้ไขปัญหาอาชญากรรม และแสวงหาความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการร่วมกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือภัยออนไลน์นะครับ รวมไปถึงยาเสพติดทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยนั่นเองครับ
มันเป็นสิ่งที่ เป็นปัญหาสำคัญต่อความมั่นคง ของประเทศของเราเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผม ในฐานะที่ วันนี้ มาทำงาน กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ยังมีหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่ที่ฝ่ายปกครองด้วยเนี่ย เป็นคนคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องเร่ง แสวงหาความร่วมมือกัน เพราะว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยถ้าฝ่ายปกครอง กับ ตำรวจนะครับ รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆด้วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยถ้าเราสามารถสนธิกำลังกันได้แล้วอย่างปปส.ก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของผมด้วย นะครับ เราก็น่าจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะ สร้างกลไกแล้วก็ ดำเนินการกวาดล้าง ป้องกัน นะครับแล้วก็ปราบปราม ให้สิ้นซาก ให้ได้ นะครับเพราะว่าผมเคย ทำงานร่วมกับทางท่านผบ.กิตรัตน์นะครับสมัยที่ท่าน ยังเป็นรองผบ.อยู่แล้วก็ทำงานด้วยกันได้เป็นอย่างดี คือผมให้ความสนใจ ด้วย ในทางส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็ ลงไปติดตามแล้วก็ ไปดูแลในเรื่องของการปฏิบัติการกวาดล้างด้วยตัวเองหลายครั้งแล้วก็เห็นถึงความสำคัญ แล้วเห็นถึงประสิทธิภาพซึ่งเราเชื่อมั่นว่าประสิทธิภาพของ ตำรวจของไทยนะครับสามารถที่จะ ดำเนินการกวาดล้างยาเสพติดได้อย่างแน่นอนนะถ้าเราให้การสนับสนุน อย่างเต็มที่ก็ ไล่จับกันอยู่ตลอดเวลานะครับถามเป็นหลักได้ไหมครับอย่าไปถามเป็นรายละเอียดนะครับก็ มันมีอาชญากรรม ในยุคปัจจุบันนี้เป็นอาชญากรรมที่ถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง เรื่องสแกมเมอร์เรื่องค้ามนุษย์ เรื่องยาเสพติด เรื่อง ค้าประเวณี อาวุธปืน เหล่านี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะ กระชับนะครับความร่วมมือซึ่งกันและกันสมัยก่อน มหาดไทยไปทางตำรวจไปทางเพราะว่า บางที ผู้ที่เป็น ผู้กำกับดูแลสูงสุดเนี่ย อาจจะมาจาก คนละซีกนะคนละพรรคการเมืองกันมันก็ไม่คล่องตัวแต่วันนี้ไม่มีข้อแก้ตัว ถ้าทำไม่สำเร็จก็ผมนี่แหละครับ ก็เราก็ดำเนินการเร่งปราบปรามอยู่ตลอดเวลาอย่างวันนี้ เราก็ มีแรงงานชาวเมียนมานะครับเพิ่มเข้ามา อยู่ในระบบเพิ่มมากขึ้นงั้นการที่เราทำอะไรที่เป็นระบบ มันก็จะทำให้ปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยลดลงไป นะครับเขาไม่ได้สนิทกับ นายกปัจจุบันหรือไม่ได้มั่นใจว่าไม่ได้สนิทกับท่านผบ.ตร.คนปัจจุบัน ก็คงไม่มีอิทธิพลใดๆก็ คนที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีอิทธิพลใดๆที่จะ มากดดันหรือว่าจะมา ทำให้พวกเราชะงัก มั่นใจว่าไม่ได้สนิทกับผบ.ตาย แล้วก็แน่นอนว่าไม่ได้สนิทกับผมไม่รู้จักพวกนี้ฮะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ไปติดค้างเขา นะครับตอนนี้ เราพูดถึงปัญหา ไทยกัมพูชาเนาะ ผมก็ work คู่ work กับทางกระทรวงต่างประเทศในเรื่องทางการทูต นะครับในเรื่องการ ตั้งเงื่อนไข แล้วก็จุดยืนของประเทศไทย ส่วนในเรื่องของ การดูแล อธิปไตยของเราดูแลอาณาเขตของประเทศไทย ผมก็ได้ หารือกับทางทั้งรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ได้ หารือใกล้ชิดกับทางผู้บัญชาการทหารบกนะครับแล้วก็ เสนาธิการทหารบกนะครับ ผมก็ได้ให้คำ ยืนยันให้การยืนยันกับทุกท่านในด้านการทหาร และเหล่าทัพไปว่า รัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นี่รวมถึง ตำรวจด้วยนะครับเพราะว่ามีภารกิจของตำรวจตระเวนชายแดนด้วย งั้นไอ้สิ่งที่ทางเหล่าทัพต้องการ การสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับผม ดำเนินการด้วยความรวดเร็วอย่างเต็มที่อย่างเมื่อวานนี้เราก็ เร่งอนุมัตินะครับงบกลางเพื่อสนับสนุนภารกิจของกองทัพในการที่จะปกป้องแนวชายแดนของประเทศไทยที่เรากำลังมีปัญหากับประเทศกัมพูชาอยู่ ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกก็ ให้ ความมั่นใจกับผมว่า เรา แม้มันก็ไม่อยากพูดเป็น เอาเป็นว่าเราไม่เสียเปรียบนะครับเรา รักษาอธิปไตยของเราเราจะ ได้ทำในสิ่งที่เรา ต้องทำแล้วก็จะทำในสิ่งที่พี่น้องประชาชนชาวไทยจะไม่ผิดหวัง